ทุกคน มีใครบ้างที่ไม่เคยทำผิด มีใครบ้างที่ไม่เคยพูดผิด มีใครบ้างที่ไม่เคยทำความผิด อย่างไม่น่าให้อภัย มีบ้างไหม เราคิดว่ามันต้องมีสักครั้งหนึ่งแหละ ไม่ว่าเราจะพูดคำใช้คำพูดแบบไม่น่าให้อภัย ด้วยการที่พูดแล้วไม่คิดมันก็ต้องมีแหละ มีทุกคนแหละ และการกระทำเหมือนกันที่ขาดสติ ที่ขาดสติที่ทำอะไรโดยไม่ได้คิดให้รอบคอบ มันต้องมีแหละ แต่ในเมื่อเรารู้ตัวแล้วว่าเราพูดไม่ดี เราทำไม่ดี เราก็กลับมาปรับปรุงแก้ไขให้มันดีกว่าเดิม เชื่อไหม สังคมอ่ะ เขาให้อภัยนะ เขาให้อภัยคนที่รู้สึกผิดสำนึกผิด เขาให้อภัยแน่นอน เราเชื่อ